จริงๆการทำธุรกิจมันคือ spiritual อย่างหนึ่งนะ ทำไมรู้ป่ะนี่โทนี่โรบินส์บอกครับผมก็เห็นด้วยเลยการธุรกิจการทำธุรกิจมันคือการเสริมส่งธรรมะอย่างหนึ่งเพราะอะไรเพราะคุณต้องรับใช้คนมากกว่าที่เขาจ่ายเงินให้ คุณจะต้องให้คุณค่าเขามากกว่าที่เขาจ่ายเงินให้มันเป็นการให้ก่อนถึงจะได้รับ การทำธุรกิจเป็นการการการปฏิบัติ ทางธรรมะอย่างหนึ่งเลยนะปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งเลยนะทุกคนต้องเข้าใจนะ เนี่ยทุกบางคนก็แบบว่าเออต้องสำเร็จทั้งโลกก่อนต้องเป็นสังธรรมอะไรอย่างนี้ไม่จำเป็นอย่าไปคิดอย่างนั้นนะคุณไม่มีเวลาเยอะพอทุกอย่างมันเป็นเรื่องทางธรรมทุกเรื่องเป็นเรื่องพลังจิตหมดเลยทุกอย่างมันเป็นเรื่องของการ control ควบคุม พลังงานของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งเลยนะครับเงินนะมาจากพลังงานของคุณเพราะฉะนั้นถ้าพลังงานของคุณเนี่ยความคิดของคุณพลังอารมณ์ของคุณเนี่ยพลังงานที่พูดถึงทั้งหมดเลยนะพลังงานความคิดพลังอารมณ์แล้วก็ความเชื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนทั้งหมดองค์ประกอบเนี่ยมันคือ vibration ที่ส่งมาในโลกนี้มันไม่มีนะผมกล้าบอกเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเอ่อคนที่รวยไม่ได้การศึกษาต่ำก็เลยได้เงินเดือนน้อยหรือได้ไม่มีใครจะถูกจองจำ กับเงินจำนวนไหนนอกจากเขาเองเขาคิดของเขาเอง คุณสามารถรวยแค่ไหนก็ได้ในยุคนี้รวยแค่ไหนก็ได้ผมพูดตรงๆนะแล้วยิ่งยิ่งยุคนี้แม่งมีมือถือใครๆก็ไลฟ์ได้ใครๆขายของได้นี่คือต้องคุณคนมันต้องจนคนมันต้องแบบว่าคนคนนั้นต้องไม่มีพลังจริงๆอะถึงจะรวยไม่ได้ผมบอกแล้วยุคนี้มันรวยง่ายจริงๆคุณมีเครื่องมือเครื่องไม้อะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้จะจะจะเล่าอะไรให้ฟังอีกอันหนึ่ง ข้อสองคือ abundance mindset abundance mindset แปลว่าอะไร abundance คือความมั่งคั่งเหลือเฟือ ความมั่งคั่งเหลือเฟือสิ่งที่ตรงข้ามคือ scarcity mindset scarcity คือความความเอ่อความคิดความคิดแบบขาดความคิดแบบขาดคืออะไรความคิดแบบขาดคือเค้กโลกนี้แม่งมีพายมีก้อนก้อนเค้กอยู่ก้อนเหมือนจำกัดเวลามันจะมีความคิดจำกัดเลยเหมือนกันนิวตันนิวตันฟิสิกส์อะนิวตันฟิสิกส์จะคิดแบบนี้เนี่ยค่ายนั้นนะ เราจะคุยถึงควอนตัมเนี่ยควอนตัมควอนตัมก็คือ abundance นะครับ วิธีการคิดแบบขาดคือมีเค้กก้อนเดียวมีทรัพยากรจำกัดในโลกนี้ต้องรบกันต้องแย่งกันต้องแข่งแย่งชิงดีกันต้องแบบเออถ้ามึงได้เยอะแปลว่ากูได้น้อยอันนี้คือความคิดหรือว่าอันนี้คนจะเข้าคิดแบบนี้คุณเคยเห็นประเภทคนใครที่ชอบทักมาในเพจคุณมาเขียนคอมเมนต์อะไรเวลาโอ้ยก็เอ่ออะไรอะคนอื่นได้เราก็ไม่ได้อะไรเงี้ยคนรวยแม่งจะโกยไปหมดเลยไม่เหลืออะไรคนจนบ้างอันนี้คือ scarcity กับ scarcity แปลว่าความขาด ความขาดแคลน อ่ะ งานวิจัยบอกว่า เพิ่งเพิ่งไปฟังมาวันนี้เจ๋งมากเลย งานวิจัยบอกว่าเวลาคุณเนี่ยมี scarcity มาว่าใครอ่ะไม่ใช่คุณหรอกเพราะว่าคนที่ฟังผมไม่ใช่มีแบบนั้นใช่ไหมแต่คนที่มีเอ่อ mindset หรือหลักคิด กลุ่มความคิดอะ mindset จริงๆแปลตรงตัวว่า set set ก็คือหลายๆอันใช่ไหมหลักคิด กลุ่มความคิดหลายอันที่ ประเภทประเภทที่ว่ามีแต่ความขาดพวกนี้ ไอ คิว ลดเวลาคุณคิดแบบนั้น ไอ คิว ลดไป สิบสี่ จุด ทันทีเลยคนที่ร่ำรวยจริงๆคือ abundance mindset นี่คือข้อสองที่จะให้คุณจะต้องมีความคิดแบบโลกนี้แม่งมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันจะมันแล้วเมื่อคุณเข้าใจตรงนี้เนี่ย คุณนึกอยากจะเสกอะไรก็เสกได้คุณนึกอยากจะได้คุณลองคิดดูแค่แค่นี้นะถ้าคุณรู้ว่าในโลกนี้เวลาคุณรวยขึ้นคุณไม่ได้ไปเอาอะไรมาจากใครไม่คุณไม่ได้ไปคุณไม่ได้มันเหมือนมันเหมือนอากาศในโลกนี้คุณหายใจเยอะขึ้นมันไม่ได้หมายความว่าคนอื่นหายใจน้อยลงเก็ตปะโลกนี้มันมั่งคั่งเหลือเฟือคนส่วนใหญ่จะมายัดอะไรหรือเปล่าคุณจะไปเชื่อคนพวกนั้นนะจะไปเชื่อคนพวกนั้นนะคือคนรอบตัวคุณนะสมมุติว่าคุณได้โชคดีได้ลอตเตอรี่มาสักอันหนึ่ง หรือคุณขายขายนายหน้าขายขายที่ดินอะไรมาสมมติที่ดินสิบล้านแล้วคุณได้มา สามเปอร์เซ็นต์ นะ สามเปอร์เซ็นต์ ก็สามแสนใช่ไหม สามแสน เกิดมันเป็นก้อนแรกของคุณที่แบบว้าวแต่ก่อนแม่งกูได้สองหมื่นก็ดีใจแล้วอะไรเงี้ยสองหมื่นห้าหมื่นอะไรก็ดีใจแล้ว แต่อยู่ดีได้มาสามแสน อาจจะมีคนรอบข้างที่บอกฟลุก หรือมึงระวังไว้เดี๋ยวก็ครั้งนี้มันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่มาแต่เรื่อยๆนะของแบบนี้มีคำพูดอะไรประมาณนี้คนที่คนอยู่รอบข้างเรามันจะชอบมีคอมเมนต์ประเภทนี้คุณเปิดรับแค่ไหนโลกนี้มันเหมือนความมั่งคั่งเหลือเฟือเหมือนมหาสมุทรอ่ะ คนบางคนไปมหาสมุทรเอา ช้อนไปอันเดียวบอกชูชีวิตนี้กูเอาแค่นี้พอละพอมีพอกิน กับบางคนเอารถบรรทุกไปหรือบางคน ต่อท่อออกมาเลย <laughs> ต่อท่อสู่ทั้งการทั้งคืนแล้วน้ำมหาสมุทรมันเคยหมดไหม ไม่เคยหมด คุณรวยได้เท่าที่คุณอนุญาต เรื่องนี้ผมศึกษามาตั้งแต่ผมยังไม่รวยนะแล้วผมรวยแบบขี้ขี้เกียจที่สุดเลยเรียรวยแบบรวยแบบใช้พลังจิตเป็นส่วนใหญ่คือคิดใช้ mindset เป็นส่วนใหญ่แต่ว่าลงมือทำไหมลงมือทำแล้วลงมือทำตอนไหนลงมือทำตอนฟินเนี่ยก็จะจะให้ข้อสามไปนะคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจกฎแรงดูดเอ่อหรือว่าอะไรเขาจะคิดว่าเออใช้แค่คิดมันจะเข้ามาเหรอข้อสามข้อนี้ผมจะให้ความชัดเจนกับพวกคุณทุกคนคือเราจะต้องทำเรื่องความรวยให้ความหรูหราให้มันเป็นเรื่องธรรมดาถ้ามันไม่ใช่คุณต้องจ่ายตังก็ไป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 เฉียดมัน เข้าใจป่ะคุณจะต้องรู้สึกถึงความหรูหราเป็นเรื่องธรรมดา จะต้องไปอยู่ในคลื่นของความมั่งคั่งบ่อยๆโลกนี้ไม่เคยขาด โลกนี้ไม่เคยขาดผมอยากจะขอทุกคนแต่ว่าไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์นะผมผมไม่อยากให้ทุกคนเป็นหนี้ไม่เคยให้ทุกคนต้องฟุ่มเฟือยไม่ต้องไปทุกคนต้องไปซื้ออะไรที่มันแบบว่าเออตัวเองซื้อไม่ได้แล้วมันไปติดหนี้อันนี้ผมไม่เคย support นะไม่เคยสอนแบบนี้นะ แต่คุณสามารถเสพอารมณ์ สิ่งนั้นได้ โดยไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์โอ้โหนี่สอนแพงเว้ย คุณสามารถเสพอารมณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยได้โดยไม่ต้องจ่ายตังค์ข้อสำคัญเนี่ยอย่าเป็นหนี้นะผมขอขอข้อนี้เลยข้อสี่กำจัดหนี้เร็วที่สุดถ้าคุณเป็นหนี้อยู่กำจัดหนี้ยอมหนี้บ้านหนี้รถหนี้อะไร เอาให้จบเร็วที่สุด เอาเป็น motivation ของคุณที่จะทำงานที่อะไร แต่ว่า ห้ามเป็นหนี้ เวลาเป็นหนี้มันเอาความขาดแคลนเข้ามา คุณรู้สึกคุณมีนาย คุณรู้สึกคุณมี อะไรอ่ะ คุณไม่รู้สึกมั่งคั่งร่ำรวยอ่ะ โอเคป่ะ จบไหม อันนี้แบบชัดเจนนะ
เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือน ถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับ แล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆ ให้คุณตลอดเวลา แล้วเราเจอกันนะครับ ผมบัณฑิต Ungrangsee สวัสดีครับ